เปิดเทอมกันหรือยัง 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 <laughs> อ่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOOB Story นะครับ อยู่ในหน้าเกมของ Grow a Garden นะครับ มาปัญหาโลกเกือบจะแตกนะครับ ก็หลังจากที่พี่ลงคลิปไปนะครับว่าตอนที่แบบเก็บผลไม้นะครับ แล้วก็เก็บมาได้ร้อยกว่าผลนะครับ ก็จะมีคำถามขึ้นมาว่าพี่ครับ อ่าผมปลูกต้นอะไรดีครับ อย่างเงี้ย เออ เนาะมาเดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวจะมาบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าปลูกต้นอะไรคุ้มที่สุดนะครับ มาไปที่ร้านค้าก่อนเลยมาเดี๋ยวจะบอกนะครับ มาอันดับแรกนะครับ ต้นอ่าต้น common นะครับ ก็คือต้นสีเทาๆพวกนี้ครับ ต้น common ปลูกแล้วเมื่อติดสถานะ Moonlit เนี่ยเราจะได้แค่อ่าหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับ แล้วก็ต้น uncommon เนี่ยที่เป็นสีเขียวๆพวกนี้นะครับอ่ะก็ปลูกแล้วนะครับ เราจะได้สองแต้มนะครับ ต่อมาตัว rare นะครับ ที่ตรงนี้เป็นสีฟ้าๆเนี่ยครับ ถ้าปลูกแล้วนะครับ มันติดสถานะ Moonlit เนี่ย มันก็จะได้สามแต้มนะครับ ส่วน Legendary นะครับ Legendary ไม่ว่าจะเป็นอ่าแตงโมนะครับ แล้วก็จะเป็นอะไรไว้ตัวนี้คือ pumpkin ใช่ไหมแล้วก็แอปเปิลนะครับ bamboo พวกเนี้ยปลูกแล้วนะครับ เมื่อติดสถานะเราได้สี่แต้มนะครับ แล้วก็จะเป็นพวก mythic มะพร้าวอะไรอย่างเงี้ย กระบองเพชรอย่างเงี้ย แก้วมังกรอย่างเงี้ย mango นะฮะมะม่วงเงี้ยองุ่นเงี้ยเฮ้ยองุ่นไม่นับ อ่า สุดท้ายที่ mango นะครับ ถ้าปลูกแล้วนะครับ ติดสถานะ อ่า Moonlit เราจะได้ห้าแต้มทุกคน ส่วนพวกดีวายนะครับ พวกนี้ตั้งแต่องุ่นลงมาเนี่ยจนถึงโกโก้นะครับ ถ้าติดสถานะ Moonlit มันจะได้อยู่ที่หกแต้มนั่นเองทุกคนนะครับ แล้วพี่แนะนำให้ปลูกต้นไหนดีครับ เพราะว่าผมเห็นบางช่องเนี่ยเขาให้ปลูกต้นพวกนี้นะครับ เออใช่ถึงแรใช่ไหม ใช่ครับ ก็คืออันนั้นคือสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่แบบว่ายังไม่มีทุนพอที่จะซื้อต้นระดับ Legendary นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูสวนพี่กันดีกว่า ทุกคนว่าพี่ปลูกต้นอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้เห็นได้แบบชัดเจนนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตโละสวนอีกทีเลยแล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยมดไปก่อนนะครับ วิธีดั้งเดิมคือต้องปล่อยมดก่อนทุกคนอ่าฮะปล่อยเสร็จแล้วก็ทำการโละเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เห็นอะไรเก็บหมดแล้วกันจังหวะนี้อ่ะเก็บหมดเก็บหมดเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ติดสถานะเลยเหรออ่ะไม่เป็นไรอ่ะเพิ่งจะติดนะครับแสดงว่าวันนี้ดวงไม่ค่อยดีอ่ะเก็บมาเก็บมาเก็บมา ไม่ค่อยติดสถานะเลยว่ะทุกคน เมื่อวานติด เมื่อวานติดสถานะเยอะกว่านี้นะครับ เออ เมื่อวาน เมื่อวานตอนที่เก็บโชว์นะครับ lucky รัวๆเลยทุกคน lucky ที่ติดสถานะ Moonlit นะครับ เยอะมาก เออ อ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับ มามามาเก็บหมด เก็บหมด เก็บหมด เก็บเร็วๆเลยแล้วกันวันนี้นะครับ คลิปมันจะได้ไม่นานเกิน อ่ะ ก็ปล่อยมดลงสวนนะครับ แล้วก็เก็บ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 ดูดิ lucky lucky สิบสองอ่ะ bamboo นะครับ แล้วก็มีพริกด้วยอ่ะ ก็เก็บมาเก็บมาเดี๋ยวเรามานับกันทีเดียวเลยนะครับ ว่าเฮ้ยผลไม้ที่ติด Moonlit เนี่ยเราเราได้มากี่ผลนะครับ มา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 เก็บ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 อุ้ยกระเป๋าเต็ม เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์กระเป๋าแป๊บหนึ่งทุกคน เมื่อกี้ขายได้สามร้อยกว่า เอ็ม นะครับ มาเรากลับมาเก็บกันต่อทุกคน หลังจากที่เคลียร์กระเป๋าเสร็จไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ถือว่ากระเป๋าเต็มไวมากนะฮะ มาเก็บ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 มีอะไรเก็บให้หมดนะฮะ โอ้ยนั่นสูงเกินพี่ชาย มาเก็บเก็บเข้ากระเป๋าให้หมดเฮ้ย อันนี้ล็อกไปแล้วเก็บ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 เป็นไงเก็บหมดนะครับ ติดไม่ติดไม่รู้ถือว่าโละสวนไปในตัวเลยแล้วกันทุกคนกระเป๋าเต็มอีกแล้ว โอ้โห เมื่อกี้เปิดกระเป๋ามานะครับ ยัง Moonlit นิดเดียวนะครับพอเปิดมารอบสองครับเต็มกระเป๋าเลยทุกคนดูเป็นพืชเลยอะขายรอบที่สองปั๊บ ห้าสิบ เอ็ม ทุกคนปะเก็บกันต่อเก็บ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 มาครับหลังจากที่เราได้เก็บพืชพันธุ์ที่ติด Moonlit จนหมดสวนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในสวนกันว่าเฮ้ยสวนพี่เนี่ยมันปลูกอะไรบ้างนะครับมาอันดับแรกเลยครับ เดินเข้ามาปุ๊บก็จะเจอเลยต้นมะม่วงทองนะครับ <laughs> มะม่วงนะครับมะม่วงถ้าจำไม่ผิดดูระดับ mythic ปะเออแล้วก็อ่าโกโก้เป็น ดี วาย นะครับ แล้วก็อ่าลูกแก้วมังกรนะครับอ่าเสร็จแล้วก็จะมีลูกแก้วมังกรอีกข้างในใช่ไหมแล้วก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับ ต้นเดียวเลย แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นต้นพริกนะครับ แล้วก็จะเป็นต้นกระบองเพชร กระบองเพชรรู้สึกจะเป็น mythic ปะอ่าฮะ แล้วก็จะมี bamboo แซมแซมแซมมาด้วยนะครับ นี่ นี่คือความลับของผมนะครับ จะปลูกยังไงให้ได้ติด mythic แบบเยอะๆนะครับ เราต้องมีเสาหลักเมืองนะครับ ทุกพื้นที่มันต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคน <laughs> เอออ่ะทุกคนนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีแอปเปิลนะครับ แล้วก็จะมีต้นพริกตรงนี้อีกสามต้นนะครับ นี่ก็มีเสาหลักเมืองอีกหนึ่งเสานะครับ ติดติด Moonlit ไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องเก็บล็อกไปแล้วนะครับ คือมันต้นใหญ่นะครับ อ่ะเอาไว้บูชา อ่ะก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วตรงนี้ก็จะเป็นองุ่นนะฮะองุ่นองุ่น เออส่วนมากก็จะเป็นต้นไม้ระดับ Legendary ขึ้นไปทุกคนนะครับก็คือผมแนะนำให้ปลูกระดับ Legendary ขึ้นไปนะครับเวลามันติด Moonlit เนี่ย เอาเอาไปส่งนะครับมันจะได้ อ่าแต้มที่ อ่ามากขึ้นนะก็คือสี่แต้มบวกนั่นเองเนาะส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับเนี่ยเวิ้งเวิ้งตรงเนี้ยที่มันมีพื้นที่อยู่นะครับถ้าใครดูต้นคลิปหรือว่าดูคลิปพี่ตั้งแต่แรกๆเนี่ยพี่ก็จะปลูกไอ้นี่ นะครับพี่ก็จะปลูกพวก bamboo แซมเข้าไปนะครับเป็นแบบเป็นกองกองตับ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 เลยทีเดียวเชียวนะครับเอออ่ะนี่ครับ bamboo นี่ครับ bamboo เยอะมากเห็นไหม เนี่ยฮะ bamboo เยอะมากเห็นไหมเนี่ยครับนี่คือ bamboo ที่ติด ที่ติดนะครับเนี่ยที่พี่ปลูกไว้แล้วก็เก็บเก็บเอาไว้ในคลิปนี้นะครับนี่เห็นไหมส่วนมากก็เป็น bamboo นะครับเออ bamboo ติดดีมากทุกคนเห็นไหม นะครับ bamboo นี่ก็เป็นต้นต้นระดับ Legendary นะครับถ้าเอาไปส่งก็ได้ แล้วนะฮะสี่แต้มเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการหน่อยดีกว่าทุกคนนะครับสำหรับการ เก็บเกี่ยวในรอบนี้นะฮะมาผลประกอบการในการเก็บเกี่ยวรอบนี้นะครับอ่ะ นี่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เก้าสิบ หนึ่งร้อยทุกคนร้อยสิบ ร้อยยี่สิบนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบผลนะครับที่ติด Moonlit รอบนี้โอ้โหบอกเลยว่า เยอะมากนะครับเยอะมากอันนี้พี่ เอ เอฟ เค ไว้ประมาณสิบชั่วโมงนะครับสิบชั่วโมงคือปล่อยเลยแล้วก็ เวลาเราเก็บผลผลิตก็วางน้องมดเข้าไปนะครับเวลาเราเก็บได้หนึ่งผลมีโอกาส drop เข้าตัวอีกหนึ่งผลนะครับมาเดี๋ยวเรามาส่ง ส่ง quest กันเลยทุกคนนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ quest เขาก็จะปรับแล้วใช่ไหมจากที่แบบว่า ใช้ หนึ่งพัน ล้านนะครับตอนนี้เหลือห้าร้อยล้านแล้วทุกคนนะฮะอ่ะ กดไป ห้าร้อยล้านนะครับแล้วก็ ส่ง Moonlit ให้เขากินนะครับ ตอนนี้ก็ทำการปลดล็อก Moonlit ไปแล้วนะครับทั้งหมดแปดสิบผลเดี๋ยวจะทำการบูชายัญให้กับเจ้านกฮูกนะครับ เอาไปเจ้านกฮูกกินซะ ได้กี่แต้มวะ สามร้อยห้าสิบเก้าแต้มทุกคนเออ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ <laughs> สามเก้าห้าแต้มเหรอเรายังขาดอีกประมาณสองร้อยแต้มนะครับอ่ะส่งให้กินรอบสองนะครับส่งไปเอาไปกินเจ้านกฮูก โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ส่งครบไปแล้วนะครับห้าร้ อยสามสิบ แต้มนะครับ ตอนนี้ก็สะสมตัวไข่ได้แล้ว สามสิบ ฟองนะครับ แล้วก็ตัวไข่เนี่ยเปิดเรื่อยๆนะครับ เปิดทีละ ห้า ฟอง แล้วก็ตัวแพ็กซีดนะครับ ตอนนี้สะสมได้แล้ว สี่สิบแปด ซอง ตัวนี้ สี่สิบแปด ซอง เดี๋ยวสะสมครบ หกสิบ ซองเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวส่งอีกรอบหนึ่งก็ครบ หกสิบ ซองแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดตัว เอ่อ Night Pack Seed กันว่าเราจะได้ อ่า ผลอะไรดีๆหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ